สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะก็อยู่ที่ศูนย์การค้าวิกตอเรียการ์เด้นค่ะสำหรับวันนี้ที่วิกตอเรียการ์เด้นนะคะ ก็จะมีโครงการ Workpoint รวมพลังเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ ท่านผู้ว่านะคะ ก็จะมาปลูกต้นไม้กับพวกเรานะคะที่มีชื่อโครงการว่าท่านผู้ว่าท้าสื่อปลูกต้นไม้ล้านต้นนั่นเองค่ะ
อืม โอ้ร้านต้นเลยนะคะพี่รวม
ใช่ค่ะ
แล้วบรรยากาศภายในงานวันนี้นะคะ ท่านผู้ว่าก็จะมาเองเลยท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะ
ค่ะ
ก็จะปลูกต้นไม้อย่างที่พี่รวมบอกเลย ตั้งแต่เส้น
เส้นเพชรเกษมจะเริ่มตั้งแต่เพชรเกษม 69 ยาวไปเลย
เพชรเกษมทั้งเส้นเลย ใช่ บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็รวมถึง
ใช่ค่ะ
Honda ของเรานั่นเอง่ค่ะ
นี
ก็คือ VGroup Honda ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่
ก็มีพนักงานนะคะ
ค่ะ
มาร่วมปลูกต้นไม้กับท่านผู้ว่าเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็เป็นสำนักงานเขตบางแคเนาะพี่รวม
ใช่ค่ะที่มาอำนวยความสะดวกต่างๆใช่ค่ะ
ที่เข้ามา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรานะคะก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจในการปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช
เดี๋ยวขอแนะนำสมาชิกของโชว์รูมนิดนึงนะคะ
่
อันนี้มีชื่อว่าน้องลีอาค่ะ
ค่ะ เอ๊
ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเข้าใช้ศูนย์บริการที่ V Group Honda ค่ะนะคะ ก็จะเห็นน้องลีอาบ่อยๆ นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ทั้งหมดด้านหลังนี้คือสมาชิกที่มาร่วมกันปลูกต้นไม้ในวันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่รวม
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้ามีกิจกรรมอะไรเราจะมาพาทุกท่านนะคะ ไปร่วมทำกิจกรรมกับเรากันอีกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย